อันนี้นะคะเป็นกล่องสุ่มหมูกระทะค่ะทุกคน ทุกคนว่าเราจะได้แซลมอนไหม นี่นะคะทุกคน
โอ้อันนี้เป็นไรอ่ะ
สามชั้นเหรอ
หมูน้ำเกรด เอ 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 ก็ได้
ดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำคลิปเปิดกล่องสุ่มกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะเป็นกล่องสุ่มหมูกระทะค่ะทุกคน
อุ้ยจริงดิ
ใช่ อันนี้นะเราสั่งมาจากร้านที่เป็น original เลยนะคะ ชื่อร้านใน
อืม
Facebook เนาะ กล่องสุ่มหมูกระทะพุงแหกใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่เลยนะคะทุกคน
นี่
บอกก่อนนะคะว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานะ ไม่มีสปอนเซอร์อะไรในคลิปนี้เลยนะคะ
นี่น้องซันรู้เปล่าร้านเนี่ยเป็นกระแสนะเว้ย มีคนน่ะมาเอารูปของร้านเนี่ยไปขายต่อ
ก็คือเอารูปของร้านเนี้ยไปใช้แล้วก็แบบไม่ตรงปกใช่ไหมที่เป็นกระแส
เออ ใช่
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบมันจะเป็นยังไงเนาะเขาจะมีการสุ่มนะว่ากล่องนี้ได้แซลมอน กล่องนี้ไม่ได้แซลมอนอะไรอย่างนี้ ทุกคนว่าเราจะได้แซลมอนไหม กล่องนี้นะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บวกค่าส่งอีก แปดสิบ บาทใช่ไหม
ใช่
นี่ค่ะทุกคนกล่องสุ่มหมูกระทะราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า จะได้เยอะแค่ไหน หนึ่ง สอง สาม นี่ หุย
เฮ้ย
มีอะไรบ้างเนี่ย แต่น้ำแข็งจะละลายแล้วเนาะวิแต่ยังเย็นอยู่นะคะหุย
เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ
อันนี้คือแมวซ่อน
เฮ้ย
อุ้ยมีแมวซ่อนมาให้ด้วย
โอ้
เขามีแบบเป็นถุงซีลมาให้อย่างนี้เลยนะคะทุกคนหูเย็นมาก คือต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยเป็นลูกค้าสำหรับการ Delivery เนี่ยออเดอร์ต้นๆเลย แล้วก็คือร้านเนี้ยเขามีประเด็นประมาณว่าเขาส่งให้ออเดอร์แรกเนี่ยคือน้ำแข็งมันก็ไปถึงแล้วก็ละลายเขาก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวเปลี่ยนให้จะส่งแบบให้ใหม่อะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่
ก็คือแบบว่าต้องเลื่อนวันไปอะไรอย่างนี้เนาะนี่ค่ะทุกคนเราได้เป็นแซลมอนนะคะ เป็นหมูแฮมต่างๆ ไส้กรอกปลาหมึกปูอัดเนาะมีเนื้อปลาต่างๆเลย มีแมงกะพรุน เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกินแล้วก็มาย่างกินนะคะวันนี้ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ คลิปนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ เสียตังค์เองทุกบาททุกสตางค์ค่ะ
น
นี่
ี่
อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะคะ ถุงใหญ่มาก <laughs> ไฮไลท์คือเขาอะตื่นเต้นมากว่าหมูจะเป็นยังไง
จริง เนี่ยมันจะมีบางร้านนะเว้ยที่หมูที่เราได้มามันจะเป็นแบบหมูน้ำอ่ะ
เขาเรียกว่าหมูหมักแบบหมักสารอะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะที่มันจะแบบว่าอิ่มน้ำแล้วก็ย่างไม่สุกสักทีอะไรอย่างนั้นอะ
เออ ดึงดึงฝาดลิ้นอย่างเงี้ย
ใช่ นี่นะคะทุกคนเป็นติดมันอะไรอย่างนั้นปะ
โอ้อันนี้เป็นอะไรอ่ะน่าจะเป็น เนื้อสไลด์เปล่า
แล้วก็นี่
นี
อัน่นี้ห่อใหญ่มาก
โอ้อันนี้อะไรเนี่ย หมูมากอะเนี่ย เออ น่าจะเป็นหมูสามชั้นกับหมูซิ้น
หมูชิ้นใช่ไหม
ใช่
ถือว่าคุ้มไหมในราคาที่ประมาณเท่าไหร่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพราะว่าจริงๆแล้วอะเราเป็นคนที่คอหมูกระทะแล้วก็มีประสบการณ์ประมาณหนึ่งเลยสำหรับการซื้อหมูกระทะแล้วก็แบบประเมินราคา
ใช่
แล้วมีเป็นเป๊ปซี่ให้ด้วยนะคะ
โอ้มีเป๊ปซี่ให้ขวดหนึ่ง
ใช่
โอ
น้ำฟ้านั่น้เอง
แล้วก็มีอะไรอีกไหม
ไม่มีอะไรแล้วค่ะทุกคนตอนนี้
มีแต่น้ำเปล่า
หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะคะว่ามันจะคุ้มไหมอะไรยังไง เพราะเดี๋ยวเราจะจัดใส่ถาดนะคะแล้วลองมาเรียงวางดู เออ ที่สำคัญร้านนี้นะคะ จะไม่มีน้ำซุปแล้วก็ไม่มีผักให้ เพราะว่ามันคือการส่งอะเนาะแล้วเขาบอกว่าเขากลัวมันจะเหี่ยวซะก่อนอะไรอย่างนี้
ใช่
เราก็จะต้องมาเตรียมน้ำซุปกับซื้อผักเองแค่นั้นเนาะร้านเนี่ยอยู่พัทยาแล้วก็เพิ่งจะส่งเป็นแบบ Delivery ครั้งแรกเลย
ใช่
จริงๆซันก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะว่าแบบส่งช้าอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันก็เริ่มต้นอะเนาะแต่เขาแสดงความรับผิดชอบดีมากแบบโทรมาขอโทษว่าเออมันต้องช้านะ เพราะว่าแบบกลัวจะส่งมาแล้วมันจะเน่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราก็จะมาจัดกันนะคะทุกคนแล้วก็มากินกัน ก่อนที่เราจะไปย่างหมูกระทะกันนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่วงรีวิวของช่วยชาวบ้านอะไร
รีวิวของฝาก อ้าวเหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันคือช่วงรีวิวของช่วยชาวบ้านนะคะทุกคน
อ้าว
นี่พี่ตังมั่วรีวิวของฝากเฉยเลย
<laughs> เออลืมอ่ะลืมอ่ะ
วันนี้นะคะก็มีของนะคะมาส่งให้เราสองเจ้าเลยเนาะเจ้านี้มาก่อนเลยนะคะทุกคนเห็นแล้วแบบอยากกินมาก
ครับผม
นี่แพ็คดีมากเลยนะคะ
โอ้
น่ารักมากแบบมีกระดาษรองด้วย นี่ค่ะทุกคน อันนี้นะคะส่งมาจากร้านเจ้าเนื้อนะทุกคน เขาบอกว่าของเขาเป็นกล้วยตากบางกระทุ่มเคลือบช็อกโกแลตมะพร้าว มีสองรสชาตินะคะ อันนี้จะเป็นกล้วยตากบางกระทุ่มเคลือบช็อกโกแลต เดี๋ยวเรามาลองแกะกินกันดูนะคะทุกคน packaging คือดีมาก เป็นแบบกระดาษมันๆด้วยอะทำดีมาก
โอ้ย
มีการซีลแบบว่าแยกชิ้นด้วย เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะแบบว่าติดกันใช่ไหมล่ะ
มัน
กินง่าย
อืม
กินสะดวก กินตอนกลางคืนนี่ประทับใจมากเลย อันนี้เป็นแบบไม่มีมะพร้าวเนาะ อุ๊ย อืม อุ๊ย ขอให้ขายดิบขายดีออเดอร์ปังๆเลยนะคะ ทุกคนไปสั่ง
โอ้ย
อร่อยมากจริงๆ เดี๋ยวเขาจะไปสั่งของเขาเองด้วย นี่ไง เหมือนแบบเป็นเกล็ดหิมะเลยอะเห็นปะ
โอ
สวย้มาก อุ๊ยอุ๊ย อันนี้อร่อยมาก
โอ้ยต้องชิมอีกรอบ
เฮ้ยอันนี้เขาประทับใจมาก มีกลิ่นของมะพร้าวอะทุกคน
เฮ้ยเขาชอบอันนี้
อืม เขาชอบอันนี้มาก
อยากกินด้วยละสิ
กลัวจิ้งจกนะเนี่ย สงสัยซูซี่อยากกินนะทุกคน นี่นะคะทุกคน อันนี้นะคะ จากร้านเจ้าเนื้อนะคะทุกคน เป็นกล้วยตากบางกระทุ่มเนาะ เคลือบช็อกโกแลตมะพร้าวกับเคลือบช็อกโกแลตนะคะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันเลยเนาะ มาค่ะทุกคน อันนี้นะคะ เป็นร้านถัดไปนะคะ ทุกอย่างคือน่ากินมากนะคะ อันนี้นะคะทุกคน ทั้งหมดนี้เนี่ยมาจากร้านคัสตาร์ดเพสตี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นขนมเปี๊ยะไข่เค็มลาวานะทุกคน แล้วก็อันนี้คือแปลกใหม่มาก มันคือขนมเปี๊ยะโอริโอค่ะทุกคน ส่วนอันนี้เนี่ยน่ากินมากเลยนะคะ มันคือขนมเปี๊ยะแฮมชีส แล้วเขาก็บอกเรานะคะว่าให้ลองเวฟก่อนทานนะทุกคน เพราะว่าชีสมันจะแบบว่ายืดยืดแล้วแบบว่า แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นคาราเมลคอนเฟกเราจะไปเอาเข้าไมโครเวฟกันก่อนเนาะ นี่ค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอาไปอุ่นทั้งหมดสี่ชิ้นนี้เลยนะ เดี๋ยวเขาจะมาลองกินเปี๊ยะลาวาก่อนดีกว่า โอ้ร้อนมาก เอาอีกแล้วซูซี่เรา เขาน่าจะอุ่นนานเกินไปนิดนึง <laughs> ไส้เยอะมาก น่ากินมาก อู้
เป็นไงเป็นไง
รสชาติดีมาก ไข่เค็มคือแบบนัวๆ นุ่มๆมากเลยอะ อืม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ขนมเปี๊ยะแฮมชีส เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อาริกาโต
อุ้ยยืด
อู้
อู้
ขนมเปี๊ยะแฮมชีสน่าจะอร่อยมาก อืม
โอ้ยอยากกินน่ะ
อู้อู้ประทับใจไม่เคยกินแล้วแบบอร่อยมาก นี่ค่ะทุกคน
โอ้ชีสเขาดีมาก ยืดเลยยืดยืดเอาให้สุดซอยสุดซอย
<laughs> ให้ถึงป้ายหน้าบ้านเราเลยไหม
โอ้โหยาวยาวกว่านี้ได้อีกยาวยาวยาวไปยาวไป
ขาดแล้ว อืม อืม ขอบคุณมากเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นขนมเปี๊ยะโอริโอ มาค่ะ ขนมเปี๊ยะโอริโอนะ อืม
อุ้ยอุ้ยนี่โอริโอลาวะอู
อืม มีความเสีย้ดายทุกคน อุ้ยอร่อยมาก
อุ้ยอันนี้ไม่ต้องเอาเข้าไมโครเวฟก็พุ่งออกมาเลยเนี่ย
น้อง ทำไมน้องไม่ให้ความร่วมมือกับพี่เลย
น้องมาแบบปุดปลาส
อืม อืม
ปูด
เมื่อกี้เขาขอแก้ตัวใหม่ทุกคน เขาว่าอันนี้น่าจะแบบว่าแตกโพละได้เลยนะ นี่ไง ไส้มันจะยืดยืดเยิ้มๆค่ะทุกคน
อ๋อ เฮ้ย
เป็นอย่างนี้เลย
อุ้ยเอออันนี้เป็นครีมเลย
ใช่ นี่
อุ้ยอุ้ยยุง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 
เขาน่าจะเอาไปเวฟแล้วแบบมันเวฟนานเกินไปนิดนึง
เออมันก็แข็งนะข้างบนดิข้างบนไหลลงมาอีกแล้ว
นี่เนาะ น่าจะเป็นแบบของแท้นะทุกคน ซันกินผิดวิธีเวฟนานเกินไปนิดนึง <laughs> นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ จาก ไอ จี นะคะ ชื่อว่า Custard Pastry ค่ะทุกคน ไปลองสั่งดูนะคะ รีวิวแน่นประทับใจมากจริงๆนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาจัดหมูกระทะกันนะคะ ว่าคุ้มไหมอะไรยังไงบ้างเนาะ ยังไม่ลืมคลิปหมูกระทะกันใช่ไหม
ได้ <laughs>
มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดนะคะ แล้วก็ตั้งเตากินหมูกระทะกัน ไปค่ะ นี
นี่
่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูกระทะของเรา อันนี้เป็นที่เราจัดมานะคะ ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างซันว่าถ้าไปกินที่ร้านแบบไม่ต้องเสียค่าส่งอ่ะ ได้อยู่นะ
เออ
ได้เลยทุกคน แต่ต้องมาดูก่อนนะคะว่าหมูเนี่ยจะเป็นหมูน้ำหรือเปล่าเนาะ อันนี้เป็นหมูที่ค่อนข้างชิ้นใหญ่เลย อุ้ย
คนฟังเสียงครับ
เอ เอส เอ็ม อาร์ อันนี้เป็นอะไรนะ สันคอสไลด์ใช่ไหม
อืม
โอ้ใช่ไหมโอ้ทำไมเราไม่ลงผักเลยวะ
เราเป็นมนุษย์กินเนื้อ
วันนี้มาเป็นยวงเลยทุกคนโอ้
เขาว่านะกล่องนี้จะคุ้มไม่คุ้มขึ้นอยู่กับหมูเลย
ยังไงบ้าง
ถ้าหมูอ่ะไม่ใช่หมูน้ำถือว่าคุ้ม ถ้าน้ำจิ้มอร่อยหมูอร่อยเขาว่าก็ควรค่าแก่การลอง
อือหือ ใช่ลองสั่งมากินดู
อืม ใช่
จับหมูกันค่ะทุกคน
ต้องช่วยต้องช่วยละ
<coughs> อุ้ยมันมันมันไหม้แล้ว <laughs>
นี่ไงใครบอกว่ากินหมูกระทะป้าไฟไม่แรงเลยหนีป้าจัดให้ ร้อนกว่านรกก็กระทะป้านี่แหละ
ใช่ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน นี่เลยนะ
โอ้
อืม
เป็นยังไง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็น
หมูน้ำ <laughs> เมื่อกี้ให้ไปตังชิมดู
โอ้โห
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่หมูน้ำ
อืม แต่ก็นุ่มนะ
เออแต่มันก็ดีมันก็ดีแหละไฟไฟเราแรง
มันก็ อันนี้เป็นสามชั้นนะคะ นี่
อ๋อ
ย่างแบบว่ามันกรอบๆเลย
มันกรอบๆนี่คืออะไร มันไหม้ใช่ไหม
ไม่ ไม่ขนาดนั้น
<laughs>
อืม น้ำจิ้มดี
แล้วหมูสามชั้นเป็นไง หมูสามชั้นหมูน้ำปะ
ไม่ เป็นแบบว่าสามชั้นนั่นแหละ ให้นางลองชิมดู
ไหนไหนไหนอืม
ถือว่าโอเคเลยนะ
ไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่เขาว่าหมูหมักหมูน้ำอันเนี้ย รู้สึกดีกว่าที่อื่น
รู้สึกว่ามันนุ่มเคี้ยวง่ายมากกว่า
เออ ใช่ หมูน้ำเกรด เอ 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 ก็ได้ก็แล้วแต่คนชอบแหละเนาะ
แต่รู้สึกดีกว่า นี่นะคะทุกคน อันนี้นะคะ ก็คือหมูที่เราได้ทั้งหมดนี้นะคะ
เออ
ประมาณนี้เนาะ เราก็ย่างกินไปบางส่วนแล้วนะคะทุกคน ก็ต้องบอกก่อนนะคะทุกคนว่าความคุ้มค่าแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันเนาะ บางคนอาจจะบอกว่า อุ้ยคุ้มมากเลย เพราะแบบว่าบ้านหนูเนี่ยราคาแพงมากเลยหมูโลนึงเนาะ แต่ก็คิดว่า เจ็ดเต็มสิบ
อืม
เจ็ดเต็มสิบ ให้ เจ็ดเต็มสิบ นะคะ ก็คิดว่าโอเคอยู่นะทุกคน ไปลองสั่งแบบสนุกๆกันได้นะ
อืม
ล้างเตาเองอะไรอย่างนั้นก็โอเคอยู่ เมื่อยนิดนึงนะทุกคน ขัดแบบสามวันเจ็ดวันเลยเตาอะ
ใครคิดว่าคุ้มไม่คุ้มก็คอมเมนต์กันดูเนาะ
ใช่ หรือว่าใครเคยสั่งมาแล้วแบบไม่ตรงปกเลย เป็นร้านแบบที่เขาไปก๊อปปี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองมาแชร์ประสบการณ์ได้นะคะทุกคน ถือว่าปานกลางไม่ได้คุ้มจนเกินไปเท่าไหร่เนาะ นี่ อันนี้เราเป็นแมวซ่อนนะคะ เราจะมาลองจิ้มกิน
แมวซ่อนไปอีกแล้ว
แมวบอกพูดมากจังเลยไม่กินสักที นี่ไง แมวซ่อนนะจิ้มแล้วทุกคน
<laughs>
อืม ได้อยู่ ได้อยู่
อ่า
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ย บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน เอาอะไรปิดดีอะ
อะไรไปดี
เอาแฮมได้ไหมแฮม นี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ลองไปสุ่มกันดูเนาะ ไปแล้วค่ะ